แต่จักรวาลเรามันดูแปลกๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรวันนี้จักรวาลเรามี bug skill นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ
ข้าจะยืนหยัด ที่ข้าเลือก ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร
อย่าเพิ่งข้ามไปตรงไหนเลยนะครับ ดูตรงนี้จบก่อน
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
จะได้เข้าใจนะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วแพ้รัวๆเล่นแล้วรอคลิปนี้ของผมอยู่
ดาบแห่งแสงโจมตี
คลิปมาแล้วครับผมจะแนะนำ
ข้าคือดาบแห่งแสงโจมตี
skill ของตัวละครตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างใช้ยังไงแล้ว bug ของมันเนี่ยใช้ยังไงให้
เอื้อ
damage มันแรงขึ้น 2 เท่า
เอื้อ
คลิปนี้มีคำตอบครับทุกคนรอดูกันได้เลยครับ อย่างแรกครับสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่ยังงงกับตัวละครตัวนี้อยู่ว่า skill มีอะไรบ้างตัวนี้มีทั้งหมด
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์ อย่าได้คิดจะลอง
3 ร่างครับ ร่างคนร่าง Demolisher และร่าง Berserker หรือถ้าให้พูดภาษาชาวบ้านก็คือร่างคนร่างเทพร่างมารนั่นเอง
เชิญหน้า เวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
นะครับสำหรับร่างคนครับจะอยู่ตั้งแต่เวล1ถึงเวล3 ครับ
เชิญหน้า
ร่างนี้นะครับบอกเลยว่า
ความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
สามารถที่จะได้เลเวลหรือ EXP เร็วที่สุดในเกมนะครับ เพราะว่าตัวละครของเราสามารถที่จะเด้ง EXP จากการโจมตีปกติ หรือใช้ skill ให้โดนฮีโร่ได้ เรามองที่หลอดเลเวล2เรานะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เห็นไหมเวลาผมตีปกติครับ หรือใช้ skill ครับ ผมจะเวลมันจะเด้งมาเร็วกว่าตัวละครของเทนเห็นไหมเทนมันก็จะเด้งนะ
เชิญหน้า ความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
แต่มันจะเด้งช้าๆนะครับแต่ตัวเราเนี่ยถ้าเราตีปกติหรือ skill โดนครับ
เชิญหน้า
จะ
ความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
ได้เลเวลนั่นเองในตอนต้นเกมครับตัวละครเอสดราสหรืออาจารย์ของวอลคาร์ดและไบรท์เป็นตัวละครที่กากอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
ด้วยความที่ตัวบาง damage ก็น้อยนะครับ skill damage เดียวที่ใช้เคลียร์ creep คือ
ซึ่ง ส่องลงมา ไม่มีดาบแห่งแสงโจมตี
skill 2นะเวลาปล่อยออกไปจะเป็น damage โดนศัตรูเป็นทางยาวนะครับแล้วก็ slow ศัตรูเล็กน้อยนะครับ
เชิญหน้า ความพิโรธแห่งความมืด
เรียกได้ว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะ solo queue ศัตรูเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับ ยกเว้นศัต